เบิ่งนะพี่น้องหม่องอยู่หม่องเซาเมื่อคืนนี่ อยู่ในศาลานี่ อยู่ในศาลา รถสองคันของ คันของพ่อวันนะครับ คันรถคันใหม่ มันทีมงานนี่อยู่กันน้องกันหม่องนี่หม่องอยู่แก่นี่พี่น้องมื้อนี้ ขึ้นอยู่อ้อมอยู่นี่หม่องนี้ของของมันชูใจอยู่ปันปันนะครับอยู่ เลาะไปนี่ไดมอนด์อ้อมไปทางด้านหลัง หม่องอยู่พี่น้องแต่ละต้นสัตว์ อย่าอ้อมไปเบิดเลยพี่น้องหม่องอยู่หม่องเซาครับ มื้อนี้รถ ออกบ่ทันได้จักคันมันยังบ่พอวิดาเฮ็ดหยังบ่บัดนี้ หาฟืนผู้เฒ่าครับว่าตั้งแต่เห็นฟืนบ่ได้ ตัดเอาฟืนไม้ขาม เห็นฟืนบ่ได้เด้อพ่อใหญ่แหลม เกียนเกียนเอาอั่น ออกบ่ได้จักคันพี่น้องครับ ออกบ่ได้จักคัน มันเป็นทาง ทางออกได้ทางเดียว รถครัวก็ออกบ่ทันได้ ติดจะพี่หมดสุคันครับ รถของต้น วิมลชัยรถบ้านเพิ่น เป็นไอ้ปาโกออกบ่ได้ติ
ถอยบ่ได้ครับ
สิไปไปไสบ่ได้ เอามันเลี้ยวได้อยู่ติ
ได้อยู่ครับ
แม่นบ่
ตัวนั้นแห้งตัวนั้นแห้งครับขอสอกแห้งพอ ขนาดผมเขามาก็ยัง รถรถ
โอ้อันนี้วงได้อยืนบ่
ยังพอได้อยู่ครับ
บ่ได้ออกไสออกแม่ค้าติ
หาแม่ค้าเดี๋ยวนี้แม่ค้ามันเคลียร์แล้วล่ะครับ
เออ
คือขอร้องเพิ่นให้เพิ่นเคลียร์
ว่าอยู่คือบ่เห็นออกจากคันจังได๋แต่ว่าเพิ่นแล้วมื้อนี้แล้ววะเนาะ
เรื่องมาเลย
โอ้นี่เหลือเหลือคันนี้คันเดียว งานเพิ่นแล้วมื้อนี้ ยังออกบ่ทันได้จักคัน ไปทางหลังบ่ได้ว่าซั่นไปได้ทางหน้าอย่างเดียว เอามีมื้อนี้สามัคคีกันเนาะสิได้ออกพร้อมกันติ
พร้อมกันดีครับว่ามื้อนี้เอาเพิ่นค่ายหยังว่าซั่นมื้อนี้พ่อ
<laughs> เออ
เพิ่นค่ายหยังนี่
ค่าออกบ่ได้เหรอ
เอาคือสิออกบ่ได้
มันถอยบ่ได้วันนี้ก็เลยตอนนี้เลยเคลียร์แม่ค้าทางหน้า
โอ้โอ้
เลยสิออกซอยพี่ยังสิไปมันถอยบ่ได้มองกันมองนั้นนั่งแคบว่าซั่นมองเลี้ยวมุมก็เลี้ยว
อืม
โอ้มื้อนี้ค่าหมดค่าหดรถหน่อย ออกบ่ทันได้จักคันอยู่เนาะ จนเวทีแล้วไปแล้ว มึงกินไก่จ้อบ่ ฮะ ออกบ่ได้มุมติดมุมหมดเลย เอาคือว่าไป
ขอมือขอขออยู่ส้มปิ้วก่อน้
โอ เอาเอาดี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 
พอดีอัน เงาะกำลังปงใจกับซาลาอยู่น่ะ
อย่างนี
ซาลาไปแล้วซาลาไปแล้วเฮ้ยอย่าเฮ้ยอย่าเฮ้ย
้ ลาซาลาซาลา อายปะซาลาอาย
โอ้ย
เอารถรถเงาะมันนั่นบ่ธรรมดาดิเบอร์หนึ่งหมดเด้นั่น
ตัวตึงได้เงาะ โอ้หาหกคนมันก็ ผ่านมาเลยนะ
<laughs>
ยังผ่าน
ไม่ยังนั่นของพระบิดาติ สิวัดบังไฟตินั่น คุณเอาไปฟันไม้ขามทวนทวนอยู่น่ะ
โอ้ยไอ้นี่ไปกินกระปูดิบแล้วบัดนี้ เงือดเงือดเงือดเราอยู่บ่มีแขวกินอยู่เมื่อคืน
ไม่ยังพักกันพัก พักกันเฮ็ดหยังน่ะ
ไอ้ที่น่ะกินอยู่เมื่อคืน กินตัวนี้ กินกินมาสั่นเฮ้ยซื้อข้าวโพดมาให้เราอยู่มื้ออื่น
ผู้ใด เอกเตียนมา
การอยู่
เอกบ่
ฮะ
โซเฟอร์รถบัสติน่ะ
บ่เอ็ดดี้แหมแขวบ่มีกินอยู่เมื่อคืนจะกินหยังบ่ข้าวเอิ้นข่อย
เออ
ไปกินข้าว
เออ
บ่ข้าว
พอย่างฟ้านเอิ้น
ฮะ กินข้าวอยู่นั่นโอ้ยว่า
<laughs>
พอย่างฟ้านเอิ้นต้องไปกิน
ที่ซื้อข้าวโพดมาให้มันกินอยู่มื้อเลย
กินนั่นกินข้าวอิ่มก็สั่งกันเห็นลาบเห็นก้อยเฮาว่ามาแม่ต่อเลยเด้
ลบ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 
มักมักคัก
เออ
ซอยจุจังซี่
เรียเตะเขาโกเตะเขาโกแล้ววะ
ซอยจุเอาลงขนาดนี้ยังกันบ่เนี่ยเอาเอา
อ้าวรถรถสีกันมานี่
เอา
รถเซิร์กันเหรอ
เอาเออ
โอ้ยให้แต่มาสีกันรถสีกัน รถติดโป่งไหม รถสีกัน
<laughs>
ฉันกูเอาแล้วผมมึงบ่จังไรมึงก็คิดมาให้กันล่ะ
เออคันกูว่าปุ๊บมันก็คิดได้ปั๊บบัดนี้
เออ
เอาเอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว
เออเซิร์กันอีกแล้วคุณอ่ะ เดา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 โอ้ย
เขาเจ้าจ้างกันมาจุกสาติ
ตรงหน้าอีกได้ห้าหมดกระไร
มื้อเนี่ย
ตรงหน้าข้างวัด
เขาเห็นแล้วติ
สนสมโพดแล้ว
อืม จั่งซี้ล่ะดีแต่ว่าอัน
ไปเบิ่งข้างหน้าดู
นี่มันนั่นบ่ได้
เก็บแล้วไป
บ่ยังร้านค้า พ่อใหญ่โก้ได้ไปอยู่เดี๋ยวนี้
พิกัดงาน
หนึ่งชั่วโมงสี่สิบสี่นาที
แปลกแค่เนาะสื่อมา สองปีกว่าออกจ้า
เปลี่ยนใหม่เลยเถอะ เปลี่ยนคันใหม่เลย
ตู้เนี่ยพ่อเดี๋ยวกลับมา
ซื้อมาสองปีบอกจะเทียบเปลี่ยนเลย
รถตู้ยกเลิกแล้วเด้อรถรถตู้
<laughs> คันสิเป็นจังซี่บัดนี้
เป็นเป็นสิไหม
ห้องข่อยคือออกคักแต่สัน
ป้าด บอกกระบอกเนาะ
บอกบ่ได้
ฮะ
มันบอกบ่ได้
ก็บ่ได้อีหลี
เออ จุกเล่นบ่ลุงนี่
โอ้ตายตาย คือกันก็เฮ็ดใหม่ๆเลย
เออ
คือกันก็เฮ็ด YouTube ใหม่ๆเลยแต่ซ้ำนี่ล่ะ เจ็ดแปดร้อยพันเอ็ดพันสองนี่ล่ะ
จุก จุกอังเลยมัน
อ้าว นึกว่าไปฮอดกาฬสินธุ์แล้ว
ตลกแล้วตลกแล้วเจ้าเสียขอย่อขามรถบัส
คุณบัตรว่าขยับเป็นว่า
โตตึงนี่นี่โตตึงฮอดก้อนหมูนี่นี่
เออปาด
โตตึงนี่นี่
แม่นข่อยออก
ไปไปน้ำกันไปกันไปไม่ให้เบิดมาเลย
มื้อนี้บ่คิดว่าฝันในสามโมงเช้าแล้วนี่ได้ได้ได้เห็นพระเอกฮอดดี้อยู่กับหม่องกับบ่
เอ้า ไปบ่ได้อยู่ข้างหลัง
นี่หลังค่ะ
คิดร้านค้าท่านในเลี้ยวอยู่
หาร้านค้า บ่แม่นในเวทีแล้ว
ว่าท่านแล้วติ
ไปที่ไปก่อนมือ
ขยับแล้ว เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วจับกล้องเขื่อน จับกล้องเขื่อน พี่กระเต้จิไปด้านรถข้างหลังนะ
หน้าเพิ่นสิล่ะเขาสิตีดังเอา สิไว้เจ้าของนั่นซั่นติ
แล้วแล้วจิไปได้
ฮะ
ถอยถอยถอยออกแล้ว
เออฮะ
ถอยแล้วถอยแล้วไป
ไปขยับขยายตัว
รถผู้ปอได้บัด ผู้ปออยู่ไสบัด ฮะ เขานั่นในรถติ
คลิปนี้ไปสมิสักก่อนพี่น้องพบกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้สำบายดีพี่น้อง